สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการนะครับ โดยครูธนินวัฒน์ อัครภาภิวัฒน์ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับข้อหนึ่ง อธิบายวิธีการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ ข้อสอง ปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการ ข้อสาม ตระหนักและเห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ เรามาดูกิจกรรมนะครับ ข้อหนึ่งนะครับนักเรียนรู้สึกเจ็บป่วยหรือไม่สบาย นะครับใช่หรือไม่ครับตอนนี้นักเรียนรู้สึกเจ็บป่วยหรือไม่ใช่หรือไม่ใช่ครับ ข้อสองนักเรียนรับประทานอาหารไม่ครบสามมื้อต่อหนึ่งวันใช่ไหมครับ ใช่หรือไม่ใช่ครับ เรามาดูข้อสามนะครับนักเรียนรู้สึกไม่สนุกเมื่อเล่นกับเพื่อน ใช่หรือไม่ใช่ครับ ข้อสี่นักเรียนไม่อยากมาโรงเรียน ใช่ หรือไม่ใช่ครับ นักเรียนอยากมาโรงเรียนหรือไม่อยากมาโรงเรียนครับ ข้อห้านักเรียนไม่ชอบรักษาความสะอาดในร่างกายของตนเอง ใช่ หรือไม่ใช่ครับ นักเรียนครับหากนักเรียนตอบว่าใช่มากกว่าสองข้อนะครับ นักเรียนควรดูแลสุขภาพของตนเองนะครับ นักเรียนครับนักเรียนสังเกตเห็นเด็กสองคนนี้ไหมครับมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับระหว่างเด็กผู้ชาย ด้านซ้ายมือนะครับกับเด็กผู้หญิง ด้านขวามือนะครับ เรียนสังเกตดูจากภาพนะครับ นักเรียนคิดว่าสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตของเด็กคนไหนดีกว่ากัน เพราะเหตุใดครับ นักเรียนมาดูสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการนะครับ กำหนดสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการก็คือข้อกำหนดที่ควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี ทั้งร่างกายจิตใจและสังคม ซึ่งมีทั้งหมด สิบ ประการนะครับ นักเรียนมาฟังเพลงสุขบัญญัติ สิบ ประการนะครับ สุขบัญญัติ สิบ ประการนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ
สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาด เราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่ง ล้างมือก็เรื่องใหญ่ จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าที บุหรี่ก็โนลูกเดียว อีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยว มีเพียงใจเดียวให้กับแฟน อย่าประมาทมันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใสน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคม ให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาด เราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่ง ล้างมือก็เรื่องใหญ่ จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มัน เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าที บุหรี่ก็โนลูกเดียว อีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยว มีเพียงใจเดียวให้กับแฟน อย่าประมาทมันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใสน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคม ให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ สุขบัญญัติสิบประการ
นะครับเรามาทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพลงสุขบัญญัติสิบประการ นะครับข้อหนึ่ง นะครับดูแลร่างกายให้สะอาดนะครับ ข้อสองก็แปรงฟันนะครับหมั่นแปรงฟันทุกวันอย่าให้ขาด ข้อสาม ล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหารนะครับแล้วก็หลังขับถ่ายด้วยนะครับ ข้อสี่ทานอาหารสุกนะครับไม่ทานรสจัดและมีสารที่อันตรายนะครับ ข้อห้านะครับไม่เล่นการพนันไม่ใช้สารเสพติดนะครับ ข้อหกครอบครัวอบอุ่นนะครับสร้างความสัมพันธ์นะครับที่ดีต่อกัน ข้อเจ็ดนะครับป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาท ข้อแปดนะครับออกกำลังกายอย่าให้ขาดนะครับออกกำลังกายเป็นอยู่เสมอนะครับข้อเก้านะครับทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสนะครับทุกๆวันด้วยนะครับข้อสิบนะครับ มีสำนึกดีนะครับมี ต่อส่วนรวมนะครับ ก็คือช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองนะครับ นักเรียนครับนักเรียนมาดูสุขบัญญัติสิบประการนะครับเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อหนึ่งหมายถึงอะไรครับ ข้อหนึ่งก็คือดูแลร่างกายให้สะอาดนะครับโดยการอาบน้ำนะครับ ข้อสองนะครับหมั่นแปรงฟันทุกวันนะครับอย่างน้อยก็วันละสองครั้ง ข้อสามทำอะไรครับ ในภาพ ล้างมือทุกครั้งนะครับก่อนและหลังรับประทานอาหาร แล้วก็หลังจากขับถ่ายนะครับ ก็คือหลังจากออกจากห้องน้ำนั่นเองนะครับ ข้อสี่ทำอะไรครับ ทานอาหารที่สุกนะครับ ไม่ทานรสจัดแล้วก็ไม่ทาน สารที่เป็นสารเสพติดนะครับที่เป็นสารอันตรายเช่นพวกน้ำอัดลมนะครับ ข้อห้านะครับเรียนดูภาพนะครับตีความหมายว่าอย่างไรครับ ไม่ใช้สารเสพติดนะครับแล้วก็ไม่เล่นการพนันนะครับข้อหกนะครับ ครอบครัวอบอุ่นนะครับสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นะครับ ข้อเจ็ดนะครับป้องกันอุบัติเหตุนะครับโดยความไม่ประมาทนะครับใส่เครื่องป้องกันนะครับ เช่นใส่สวมหมวกกันน็อกสวมรองเท้าสนับเข่านะครับ แล้วก็ไม่ไปเล่นพื้นที่ที่อันตรายนะครับ ข้อแปดนะครับ ออกกำลังกายนะครับ อยู่เป็นประจำนะครับ มาดูข้อเก้านะครับ ทำจิตใจให้ร่าเริงนะครับแจ่มใสนะครับ แล้วก็ข้อสิบนะครับ สำนึกดีต่อส่วนรวมนะครับช่วยรู้จักช่วยเหลืองานผู้อื่นนะครับเช่นช่วยที่บ้านรดน้ำต้นไม้กรอกกรอกน้ำกวาดถูบ้านอย่างนี้นะครับ นักเรียนครับนักเรียนเคยปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อใดบ้างครับ ตามที่เราได้เรียนรู้มาตั้งแต่ต้นนะครับ และ หลักสุขบัญญัติแห่งชาติในข้อใดบ้างนะครับที่นักเรียนไม่เคยปฏิบัติเลยนะครับหรือไม่ค่อยได้ปฏิบัตินะครับ เรียนนะครับ มาทำใบงานนะครับใบงานที่หนึ่งในภาคเรียนที่สองนะครับเป็นการประเมินสุขภาพตนเองนะครับ ถ้าทำเป็นประจำนี้ให้สองคะแนนนะครับถ้าทำบ้างนะครับ ก็หนึ่งคะแนนนะครับถ้าไม่เคยทำเลยนี่ศูนย์คะแนนนะครับ ข้อหนึ่ง อาบน้ำวันละสองครั้งและสวมเสื้อผ้าที่สะอาดนะครับนักเรียนทำเป็นประจำไหม นะครับถ้าทำก็ใส่ ขีดเครื่องหมายถูกในช่องสองคะแนนนะครับ ข้อสองแปรงฟันหลังตื่นนอนและก่อนเข้านอนนะครับ ทำไหมครับ นักเรียนก็ดูคะแนนตามช่องเลยนะครับข้อสาม ล้างมือก่อนรับประทานอาหารและหลังจากเข้าห้องน้ำ ข้อสี่ รับประทานอาหารที่สดสะอาดปลอดภัยนะครับครบห้าหมู่ ข้อห้าไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติด และอบายมุข ข้อหกทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวนะครับ ข้อเจ็ดป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาท ข้อแปดออกกำลังกายเป็นประจำข้อเก้านะครับร่าเริงแจ่มใสมีความสุขในทุกๆวันนะครับและข้อสิบนะครับช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอนะครับ นักเรียนก็มาดูคะแนนแต่ละข้อแล้วเอามารวมกันว่าได้กี่คะแนนนะครับ ถ้าได้คะแนน สิบสี่ถึงยี่สิบ ก็อยู่ในระดับดีนะครับถ้าอยู่ระหว่างเจ็ดถึงสิบสามน่ะอยู่ในระดับพอใช้นะครับถ้าเรียนได้ศูนย์ถึงหกเนี่ย ก็นักเรียนก็ควรจะปรับปรุงตนเองนะครับ แล้วนำมาตอบคำถามนะครับข้อหนึ่ง นักเรียนมีการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติในระดับใดนะครับก็ในคะแนนระดับใดมาเขียนเช่น ดี พอใช้หรือควรปรับปรุงนะครับ และข้อสองนะครับ นักเรียนคิดว่าตนเองควรปรับปรุงในการปฏิบัติตนตามหลัก สุขบัญญัติแห่งชาติในข้อใดบ้างนะครับ นักเรียนก็เอาข้อที่นักเรียนไม่เคยทำเลยนะครับในช่องไม่เคยทำหลักสูตรคะแนนเนี่ยมาเขียนมาเขียนใส่จำนวน ใส่หัวข้อเข้าไปเช่นข้อหนึ่งข้อห้าข้อเจ็ดข้อแปดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วคุณครูก็จะรวบรวมคะแนนนะครับก็ประเมินผลว่านักเรียนอยู่ในระดับใดนะครับ พอจะเข้าใจนะครับนี่คือใบงาน นะครับ นักเรียนครับนักเรียนมาดูใบความรู้นะครับ เรื่องหลักสุขบัญญัติสิบประการนะครับ ในใบความรู้ก็จะบอกนะครับตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่อาบน้ำนะครับทำร่างกายให้สะอาดนะครับ แปรงฟันทุกวันอย่างน้อยวันละสองครั้งนะครับ ล้างมือให้สะอาดนะครับ รับทานอาหารสุกสะอาดนะครับไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดนะครับ สร้างสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาท ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสนะครับ และสุดท้ายนะครับสำนึกต่อส่วนรวมนะครับ ร่วมสร้างสรรค์สังคมนะครับ สรุปบทเรียนประจำวันนี้นะครับตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการนะครับ ก็คือควรนะครับข้อควรปฏิบัติเพื่อให้ ทุกคนปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะครับจนเป็นนิสัย แล้วก็ส่งเสริมร่างกายและจิตใจนะครับให้แข็งแรง สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมนะครับป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยสามรอนะครับคือล้างเลี่ยงลดนะครับ แล้วนักเรียนจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ คราวหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ